โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหอเฮลประจำเดือนตุลาคมชั้นที่ 3 นะครับ มาดูกันนะครับบอสก็คือกิกีนั่นเองนะครับโดยชั้นนี้เนี่ยเป็น monster ชุดเดิมเช่นเดียวกันนะครับนี่จะเห็นว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็น monster ชุดเดิมหมดเลยนะครับห้องสุดท้ายเป็นแวมไฟ4ตัวเนาะ ทีนี้วิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ ตอนแรกอะผมเอาทีมเนี่ยไปลองรอบนึงแต่ว่าไม่ค่อย work เนาะก็เดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนนอร่าออกชั้นนี้เราควรจะใช้เป็นแอมเบอร์มากกว่านอร่านะครับเพราะว่า ในตอนสุดท้ายเนี่ยตอนสุดท้ายแล้วนะ เราก็จะต้องการห้าม heal จากแอมเบอร์นั่นเองนะเพราะว่ากิกิเนี่ยมันตีแล้วมัน heal เลือดตัวเองไปด้วยนะครับจาก passive ตัวนี้เนี่ย ใช่เพราะว่ามันบอกว่าดูดซับ HP ของเป้าหมาย 4% ของ HP สูงสุดของตัวเองนะครับก็คือมันอาจจะ heal เลือดตัวเองไปด้วยนะครับในการตีทุกๆครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการห้าม heal จากแอมเบอร์นั่นเองนะครับชั้นนี้ผมก็เลยเลือกที่จะใช้แอมเบอร์ แทนในตำแหน่งของนอร่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือเล่นเหมือนเดิมนะเราเอาแฮกไฟลบ buff ใช่ไหมแฮกไฟลบ buff มีเวโรมอสคอยล้าง debuff จากกิกินะฮะแล้วก็คอยช่วย heal เพื่อนด้วยนะครับก็ เราก็แอมเบอร์ตีห้าม heal ใส่กิกิไปเรื่อยๆนะครับก็จะผ่านได้นั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ วิธีการเล่นนะครับ rune ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ YO Will ไม่ใช่ YO ผสมพูดผิดเป็น YO ผสมนะครับเป็น Speed HP 2 ช่อง นะครับเวโรมอสก็ YO Energy นะครับเป็นสาย PVE อันนี้สำหรับ PVE ล้วนๆเลยนะฮะก็เป็น YO Energy เนาะเป็น Speed HP HP นะเป็นแล้วก็ถึกไวแม่น นะครับ Amber เป็น YO Will นะครับเป็น Speed HP HP นะฮะอันนี้ก็ถึกไวแม่นเหมือนกันนะครับ Hacker ไฟนะครับเป็น Despair Will นะครับเป็น Speed HP HP นะครับก็ถึกไวแม่นเยอะๆนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ โฮมุนมืดออกเป็นตัวสุดท้ายเสมอนะฮะก็ เป็น Speed HP HP นะครับสำหรับโฮมุนมืดนะครับก็ถึกออกเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็มีแม่นด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะทีมที่ใช้นะเพราะว่าเราต้องการห้ามฮิวเนาะเราก็เลยเลือกที่จะใช้แอมเบอร์ลงมาแทนในตำแหน่งนอร่านั่นเองนะครับซึ่งเหมาะสมกว่าในชั้นนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยนะครับ